ต้นหอมนะครับ ต้นหอม เอ่อ ขึ้นช่าย หัวไก่นะครับ ใบกะเพรานะครับ จัดเต็มครับใบกะเพรา
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าก็ขอแนะนำนะครับร้านเอนกผัดเผ็ดนะครับอยู่ที่วัดกำแพงนะครับ
ครับ ครับผม
มีอาหารก็หลากหลายนะครับ
ครับ
เมนูหลายอย่างอาหารป่าที่วัดกำแพงครับที่วัดกำแพงแล้วก็ที่วัดชัยฉิมพีสอนขายอยู่สองที่ฮะสลับกันคนละวัน
ครับ
อ่าก็มาซอยจรัญสิบสาม
ครับ
ถนนจรัญสิบสามเข้ามาที่วัดกำแพง
ครับผม
ครับก็ขายตั้งแต่สองโมง
ครับ
บ่ายสองโมงถึงทุ่มหนึ่ง
บ่ายสองโมง ถึงหนึ่งทุ่ม
ครับผม
ขอบคุณพี่อเนกมากเลยนะครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรายังอยู่ร้านเอนกผัดเผ็ดอยู่นะครับ ตลาดวัดกำแพงนะครับ อันนี้ทำเมนูอะไรครับในสองสองกระทะนะครับ
อันนี้ ก็ผัดเส้น
ผัดวุ้นเส้นนะครับ
ครับผมผัดเส้นกับผัดผักกาดดอง
อ่ะ
หรือว่าผัดจืด
ครับ ผัดวุ้นเส้นกับผัดผักกาดดองครับ นี่เป็นเนื้อไก่นะครับ
อ่าเนื้อหมูนี่
อ๋อเนื้อหมูนะครับส่วนเนื้อหมูนะครับ อันนี้ผัดผักกาดดองนะครับเมนูนี้
อันนี้ผัดวุ้นเส้น
อ๋อผัดอันนี้ผัดวุ้นเส้นนี่ผัดผักกาดดอง ผัดผักกาดดองนะครับ ผักกาดดองนะครับ อันนี้ประมาณกิโลครับผักกาดดอง
อันนี้สามโล
สามโลนะครับ เมนูนี้ใส่ไข่ใช่ไหมฮะ
อืม ไข่
ผักกาดดองนี่ใส่ไข่นะ ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่ น้ำมันหอยนะ ต่างนะครับ ใส่น้ำนะ น้ำเปล่านะ อันนี้ใช้ผักกาดอะไรครับเนี่ยผักกาดเค็มเหรอ
ผักกาดดองผักกาดไอ้
เค็มไหมครับผักกาดนี้
มันเปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวใช่ไหมฮะ ผักกาดผักกาดจะออกเปรี้ยวนะ
ๆมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
ครับ
ผัดเปรี้ยวๆหวาน
น้ำตาลนะครับ เกลือ ซอสปรุงรสนะ ใช้เป็นฝาเขียวนะ ซีอิ๊วดำนะ ใส่ซีอิ๊วดำสร้างสีสันนะ วุ้นเส้นนะ ใส่เห็ดหูหนูนะ ก็ แครอทนะครับ วุ้นเส้นเมื่อกี้ใช้ประมาณกี่โลครับ
วุ้นเส้นประมาณครึ่งโล
ประมาณครึ่งโล
ไอ้วุ้นเส้นแห้งนะเส้น
ครับครับ วุ้นเส้นแห้งแล้วเอามาแช่น้ำใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เส้นแห้งเอามาแช่น้ำนะครับ มาอีกเมนูแล้วนะ นี่เมนูอะไรครับ
อันนี้ผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมูนะครับ เป็นหมูสับหรือหมูชิ้นนะ
หมูหมูสับ
หมูสับนะครับ เป็นอาหารขั้นพื้นฐานเลยนะ <laughs> ขาดไม่ได้เลยครับผัดกะเพรานะครับ
ครับผม
นี่ครับ นี่ประมาณกิโลครับเนี่ยหมู
อันนี้สามโลครับ
สามโลนะครับ มะเขือเทศนะ ลงไป เราเจอกันอุณหภูมิ ร้อนนะครับไม่เจอกันอุณหภูมิ ตาลนะครับ เกลือนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ดำนะ ซีอิ๊วดำนี่เป็นซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วเค็มนะ
ซีหวาน
ซีอิ๊วหวานนะ ผัดวุ้นเส้นนี่ถุงละเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาท อาหารที่ร้านนี่ราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทใช่ไหมครับ สามสิบสี่สิบห้าสิบ
ยืนพื้นก็สามสิบบาท
ครับยืนพื้นสามสิบบาท
นอกจากไหนแพงก็สี่สิบบาท
ครับ
เราต้นทุนมันมาแพงแล้วก็ขายแพง แต่ก็ยังไม่ขึ้น
ปลาไหลนี่รู้สึกว่าจะห้าสิบใช่ไหมฮะ
สามสิบบาท จะห้าสิบบาท
ผมเคยมาซื้อนะครับ
ปลาไหลมันแพง
ครับปลาไหลแพงมาก ปลาไหลนี่เด็ดเลยครับเมนูนะครับ
ปลาไหลก็ ไม่ค่อยเห็นปลาไหลนานๆ
ครับ น้ำมันหอยนะ ก็ต้นหอมนะครับ ต้นหอม เออ ขึ้นช่ายนะครับ จางครับ ปลานิดหน่อยครับ ใส่น้ำปลาไปในเพิ่มความหอมเลยครับ
อ่ามันจะอ่อนนิดนึงก็จะเติมน้ำปลา
อืม
ถ้ามันอ่อนก็เติมน้ำปลา
ครับ ปลานะครับ น้ำมันหอยครับ หอมใหญ่ครับ ใบกะเพราครับ จัดเต็มครับใบกะเพรา ตามหลักแล้วมีมีคนมาช่วยไหมครับเนี่ย
ฮะ
คือผัดผัดคนเดียวงี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลย ลูกชายมาขายนี่ผัดคนเดียวเหมือนกันเหรอครับ อ๋อ
อะไรคะ ร้อยสี่สิบเฉย